ครับสวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ก็เวลานะฮะ 7:25 นาทีนะฮะหลังจากที่เราปล่อยให้ EA ทำงานมานะฮะ ตอนนี้ก็ ราคาปัจจุบันนะฮะทองคำอยู่ที่ 2031.9 นะฮะ ทีนี้ TP นะครับของเราอยู่ที่ 2030.88 นะครับ ก็อีกประมาณ 100 จุดนะก็จะถึงเส้น TP ของเรานะฮะตัวนี้ EA ก็ทำงานอย่างต่อเนื่องมาทั้งคืนนะครับสำหรับใครที่รันสูตรต่อเนื่องมานะครับ นี่คือระบบการทำงานที่ทำให้เรานะฮะ เทรดแล้วไม่ต้องเครียดไม่ต้องเฝ้าจอนะฮะตัวนี้ก็ เจ้าของ พอร์ตนะฮะตัวนี้ก็ยังไม่มานะครับก็ยังปล่อยให้ EA ทำงานอยู่นะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ TP ก็ใกล้เคียงกันนะฮะ นี่คือการทำงานโดยระบบ EA Trade นะฮะเราไม่ต้องเฝ้าจอไม่ต้องเครียดนะครับการเทรดที่ทำให้เรา มีกำไรแล้วเราก็ตัวนี้ก็ balance ของเราเริ่มเป็นบวกแล้วนะครับ balance ของเราเริ่มเป็นบวกแล้วนะครับ EA ของเราก็จะทำการ ตัดกำไร นะครับ เรียกว่ารวบไม้นะฮะนี่คือระบบการทำงานนะครับผม ที่ทำให้เทรดเดอร์ทุกท่านนะครับทำงานโดยที่ว่าเราไม่ต้องเฝ้าจอนะครับมีระบบการทำงานที่สามารถทำกำไรให้เรานะฮะ ตอนนี้ก็จะถึงTP แล้วนะครับ มาดูการทำงานของ EA Forex Hacked Pro ของเรานะครับระบบการทำงานที่ ทำให้เรานะครับ ได้กำไรจากการเทรดทองคำโดยที่เราไม่ต้องเฝ้าจอนะฮะมีระบบการทำงานที่แบบว่าช่วยให้เรา มีกำไรครับ